สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวเลี้ยงหนูกันทุกคนนะครับผม วันนี้พามาดูหนูนะครับผม 2 เดือนครึ่งนะครับ นี่ครับ 2 เดือนครึ่งนะครับ นี่ครับ มีอยู่นะครับ 2 เดือนครึ่งนะครับ แล้วนี่ 2 เดือนนะครับ หนู 2 เดือน นี่ครับ หนู 2 เดือน เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย นะครับ นี่ครับ หนู 2 เดือนนะครับผมเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ มีอยู่ครับ นี่ครับ แล้วก็หนู 1 เดือนนะครับผม นี่เพิ่งแยกมานะครับ เมื่อกี้เพิ่งเสร็จนะครับ พอได้อยู่ครับผม ช่วงนี้ ผมนี่นะครับ หนู 1 เดือนนะครับ นี่ครับ เพิ่งแยกนะครับ แยกเสร็จเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆ นี่ครับ นะครับผม 2 เดือนครึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม เชษฐ์ หนูนาฟาร์ม ขอนแก่นนะครับ นี่ครับ อยู่นี่นะครับ มีสามบ่อนะครับ พอได้อยู่นะครับผม ช่วงนี้ นี่ครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆ ถ้าใครมีอะไร ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับผมเพื่อนๆ สวัสดีครับ